เอาทำยังไงอะ
เหยียบ
เฟิร์นทำไมมันเงยหน้าอย่างนี้
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ให้มัน
กดสองที
ตึ๊ดตึ๊ด
เออ มีคนเข้ามาแล้วนะ
โอ้ย
แต่มันยังไม่ขึ้น
เพราะว่า
โอ้ยพี่นะ
ติดโฆษณา อาบน้ำกันค่ะ
นั่งลง
หนึ่งลง
นั่งลงนะ เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงทำดีๆโอ้ย
เหมือนภาพมันไม่ค่อยชัดหรือเปล่า
หน่อยทำนี้หน่อยทำนี้นั่งลง นั่งลงดีๆ เดี๋ยวลง
สวัสดีค่ะ พลอยสวัสดีค่ะ สวัสดี เอ้า หันมาหาแม่
ดัก
FC ทางนี้เร็วลูกมา
อันดักนะ
หันด่างให้
นี่นะ
มา มา
เออนั่งลง
อ๋อ สบายใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยเย็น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  โอ้ยเย็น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  เย็นไหมจ๊ะ น้องพลอยเย็นไหม เออ
เออใส่หัวด้วย
เล่นน้ำเสร็จ <laughs> เล่นน้ำเสร็จก็ไปอันนี้เด้อ ปะแป้งเด้อ
อืม
จ้า กินกล้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกิน อาบน้ำก่อนแล้วค่อยกิน อ้วนแล้วกินเยอะๆนะพลอย ค่ะนี่เห็นควานเดี่ยวบอกว่าให้กินเยอะๆเลยเนาะ ให้กินเยอะๆได้เลยนะคะ ขุนไปเลยจ้า พลอยเอ้ย แม่แม่ FC มาเยอะแยะเลยลูก ทำตัวหล่อๆนะวันนี้นะ ทำตัวหล่อๆนะวันนี้นะ
ได้หานาทีบ่ได้ก็เล่น
<laughs> ทำตัวหล่อๆนะจ๊ะ หล่อๆเลยนะวันนี้
เอาลุก
ลุกขึ้น อึ๊บ เดี๋ยวอย่าฟ้า
ทีพร้อม
ขี้ด้วย
โอ้ยเป็น
เดี๋ยวจ้าพลอยอาบน้ำก่อนแล้วค่อยกินเนาะ อาบน้ำให้เสร็จก่อน
ขี้ดิน
ครับผมพลอยก็มีความสุขครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพลอยอย่าเฝ้ามา
ไป
<laughs> ไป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 ปะแป้งของหนูไป เอาเลยจ้า สวัสดีทุกท่านค่ะ <laughs> ไปไหน
ดินมาแล้ว นี่ไหมเป็นดินนี่ ไปดิ
อะไรเมื่อกี้จะขอกล้วยหรือ
อืมเอากล้วย
ก็
ทาแป้งสวยๆหล่อๆแล้วก็ เดี๋ยวพี่เฟิร์นเอากล้วยมาให้กินนะคะ <laughs> เล่นก่อน วันนั้นนะคะที่ไลฟ์สด คือถ่ายครั้งแรกนะคะก็ น้องเลือกพลอยพุทรานะคะแต่ทีนี้มีคนคอมเมนต์ในไลฟ์ใช่ไหมเฟิร์นว่าให้เลือก3ครั้งนี่ก็เลยทำตามนะคะก็เลยเลือก3ครั้งนะคะครั้งที่2เลือกพลอยคิงดอมครั้งที่3ก็เลือกพลอยคิงดอมนะคะ
เป็นแค่กิจกรรมเฉย
ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะรอ ผลยูโรเข้ารอบ2เชือกโอ้ยไม่ใช่ <laughs> 2ทีมสุดท้าย <laughs> เหลือ2ทีมสุดท้ายก็จะให้น้องพลอยเลือกนะคะลองดูว่าน้องจะทายผลบอลถูกไหมคะนะคะเดี๋ยวรอให้เหลือรอบ2ทีมสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะให้น้องพลอยเล่นอีกนะคะ โอ้ยจ้าหล่อแล้วจ้าหล่อแล้วครับพี่เฟิร์นเอากล้วยมาให้ผมกินได้ยัง หล่อแล้วครับพี่เฟิร์นเอากล้วยมาให้ผมกินได้ยัง
อื้อหือ
<laughs> ผมหล่อแล้วครับพี่เฟิร์นเอากล้วยให้ผมกินหน่อย <laughs> อยู่นี่แหละรออยู่นี่แหละลูก รออยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่เฟิร์นเอากล้วยมาให้กินวันนี้ไปไหนมาบ้างครับพลอย จะเดินไปหาพี่เฟิร์นนะคะ จะเดินไปหาเฟิร์นแล้วนะคะ พลอยรออยู่นี่แหละไม่ต้องไป พลอยมาหาพี่อ้อมนี่ พี่เฟิร์นจะเอามาให้กินอยู่ ช้างชนช้างแล้วนะคะ <laughs> สีดอเฟิร์นและน้องพลอยนะคะใครจะชนะมาดูกัน
พลอยก็สีทอง
เอาไว้สีดอ
ครับ
อาบาก
ครับก่อน
โอ้ย
ครับดีดี
นี่โอ้โหทำท่าหล่อด้วยเก่งมาก
สวย อี ยาติดแค้วแหม
<laughs> ยาติดแค้วเราต้องเอาแปรงฟันมาแปรงฟันให้น้องแล้ว น้องถามพี่หมอนัทว่ามีแปรงฟันสำหรับ แปรงฟันช้างไหม เนาะ ว่าช้างแปรงฟันได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราต้องถามคุณหมอนัดก่อน
คือสิมักเนาะกล้วย ยาขยกมา ถอย
<laughs> ไหนอ้าปากสูงๆอ้าปากสูงๆ
ครับก่อน
อ้าสูงๆ
ครับก่อน
ปากสูงๆไหนไหนไหนดูกล้วยติดปากกล้วยติดปากไหมกล้วยติดปากไหม
ครับครับก่อน ครับก่อน ครับก่อน อ่ะ
เอ้ยไม่อ้าเลย
อ่า
รอกิน ขี้ดื้ออย่างนี้ โอ้ยมันจะติดคอเด้อพลอยเด้อ
มันใหญ่แห้งแล้ว
รีบกินหลาย
เบาเบา ใจะเย็น
<laughs> เรียกกินอย่างเดียวนะคะ น้องพลอย ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว ถอยไปก่อน ถอยไปก่อนน้อยๆเออ
<laughs> พลอยเล็บดำดีจังเลย พลอย เล็บดำดีจังเลยลูก
ห่อนในบาทเนี่ยเอา
พลอยเข้าไป ข้างในไปลูกไปเฟิร์นพาเดินเข้าไปข้างในไป
ไปถอย
มันร้อนอ่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ดับ
สามกัน
เดี๋ยวโทรศัพท์ดับ เข้าไปในคอกดีกว่า
ไก่ก็พอไก่ พอ ไหนแค่นั้นละ กลับมาไหม
กลับมาอยู่ โอ้ยแต่มันแบดอะโทรศัพท์มันร้อนมากอะ
อยู่กับลูก
มันร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ มันก็เลยจะดับ เฟิร์นหันหน้ามาทางนี้หน่อยดิร้อน
อ้วนขึ้น
ไกลไป
หลายเติบเลยเด้อ
ขออภัยนะคะ สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็โทรศัพท์ร้อนเร็วมาก อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อน ถ้า งานไม่เร่งงานไม่ด่วนเยอะนะคะ ก็จะมาแวะหาน้องพลอยทุกเย็นนะคะ ช่วง4 โมงนะคะ ถ้างานไม่เร่งงานไม่ด่วนเยอะนะคะ
มาอยู่นะ กินนะ
แอบกินไง แอบกินคนเดียวจะทำท่าจะไล่ไก่ปะเนี่ย
ให้กินทีละอันพอแล้วอย่าไปกินมักโลภมันจะฆ่าคอ
<laughs> ไม่มีครับ
เห็นไก่ด้วยแหละ
เห็นไก่ก็จะไล่ไก่
ก็ แบบระแวงไงกลัวแบบมายงมาแย่งอะไรอย่างเงี้ย
สูงขึ้นพลอยสูงขึ้นสูงขึ้นไหมอะพี่เดี่ยว
สูง
สูงขึ้น
สูงอยู่เนาะ
อ้วน
อ้วนด้วย
มัน อ้วนขึ้นแล้วมันก็ดูสูงขึ้น
อ้วนขึ้นเลยดูสูงขึ้นไปไล่ไก่ไปให้แล้วแล้วไปนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะไปไล่ไก่ไปให้แล้วแล้วนู่นอยู่กับเฟิร์นทางนี้ไม่มีกล้วยทางนู่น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 
ข้างล่าง เออ
จับเอาจับเอากินเองสิ
อุ้ย
<laughs> กล้วยเลย ได้ยิน
ไก่มาแล้วโอ้ยไก่แย่งแล้ว
พลอยไก่แย่งไก่แย่งแล้วพลอย
ไก่แย่งแล้วพลอย
ไปไล่ทางนู้นก่อนไปไล่ทางนู้นก่อน
ไม่รู้ก่อน
นี่นะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อมขอบคุณนะคะที่มาถ่ายน้องพลอยอีกแล้วโตมากน้องพลอยโชคดีที่เป็นช้างหลวงหนูโชคดีจริงๆค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ ก็ถ้าไม่ติดงานยุ่งนะคะถ้างานไม่ยุ่งมากนะคะก็จะพยายามมาหาจะพยายาม มาช่วง4 โมงเย็นนะคะ จะพยายามมาช่วง4 โมงเย็นแล้วก็ถ้าพอนี่ไก่แย่งไก่แย่งแล้วไก่แย่งแล้วไก่แย่ง ไก่แย่งแล้วไก่แย่งแล้ว เอาเลยเอาเลยมาดูว่าพลอยจะทำยังไงกับไก่ เตะ เตะไหม ไม่เตะ ไก่เอาไปแล้วนะ หาอะไร ไปไหน
เหรียญซ้ายอ่ะ
ไปไหน ไปไหนครับ ไปเล่นทรายแล้ว ออกข้างนอกไหม
ออกแล้ว
น้องพลอยปะแป้งหนา มาทุกวันเลย
ก็
เตรียมชุบแป้งทอดค่ะจะออกเหรอ
เห็นกล้วยไง
ฮะ
เห็นกล้วยกับเพื่อนไง
อ๋อเห็นกล้วยกับเฟิร์นก็เลยจะออก พลอยไก่กินหมดแล้วนะ ดูท้องดูท้อง
มา
อ่ะอ่ะ ดูท้อง
มามามา
ดูท้องดูท้อง
อืม
ท้อง น้องพลอยไปโรงเรียนเดอะแก๊งได้ไหมคะ เดอะแก๊งบ้านดาวเหรอคะ คือช่วงนี้พี่นัทยังไม่ให้ไปเจอช้างเด็กเท่าไหร่นะคะ ผลว่าไงพี่เดี่ยว
รอหมอนั้นบอกรอผลก่อน
หมอนัทบอกว่ารอผลก่อนคือ
ยังไม่ เลือดไปแล้วรอผลวันพฤหัสหน้ายังไม่รู้เหมือนกัน
รอผลแล้วก็ ยังไม่ให้ไปหาช้างเด็กเชือกอื่นนะคะเนื่องจากว่าพลอยก็ยังเคยมีเชื้อมาก่อน
เก็บ เก็บก่อน เก็บ
ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็เราก็ต้องระมัดระวังก่อนนะคะ
เก็บหนุนเก็บ
เราระมัดระวังแล้วก็ห่วงใยสุขภาพน้องพลอยก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรมาแล้วก็เดี๋ยวจะยาก
เหยียบแป๊ะ
นะคะ
บ่กินน่ะกินถิ่มกินขวาง
ก็เราก็ระมัดระวังก่อน ช่วงนี้งดเจอเพื่อนก่อนนะคะก็อยู่ละแวกนี้ก็เห็นใกล้กันอยู่นะคะแต่ก็ยังงดเจอกันก่อนก็ รอดูผล เลือดก่อนนะคะ
มาเก็บเก็บ เก็บ เก็บ ไม่เก็บอีกเหยียบทิ้งอีก บ่ให้เก็บก่อน
เก็บนู่นน่ะนู่นน่ะเก็บทางนู้นน่ะพลอยไม่ใช่นู่นบนพื้นน่ะ เอ๊ะ นี่เอา จ้าอันนี้จ้าจ้า คือน้องพลอยปกติดีค่ะแต่คือยังไม่อยากให้เข้าใกล้เชือกอื่นเนาะเนื่องจากยังเคยมีเชื้ออยู่พี่นัทก็ ขอตรวจเช็คให้แน่ใจ ก่อนนะคะ
หายาหรือเปล่านะ
เอาเดินไปเลย เดินให้ทั่วคอกเลยลูก
ไก่เยอะมากเลย
มาหอยมามา
จะออกไปข้างนอกไปเนี่ย
มาหน่อยมา มา เย็นนะ
ชอบจริงๆเลยท่าเตะหลังเนี่ย <laughs> เตะเท้าหลังเนี่ย
กลับไงเวลากลับตัว
อ๋อ เวลากลับตัว จะหมุนตัวใช่ไหม
มันเป็นเอกลักษณ์
อ้วน อ้วนแล้วนะ อ้วนแล้วนะ หนูอ้วนแล้วนะครับ แม่แม่ FC นู่นเอากับพี่เฟิร์น ไปเอากับพี่เฟิร์น
ไก่กินบนดอก
นู่นไก่กินหมดแล้ว <laughs> พลอยเป็นเพื่อนกับไก่แล้วเหรอ ไล่อยู่ค่ะยังไล่อยู่ค่ะ
ไม่ไล่แล้วทุกคน
ยังไล่บ้างอยู่ค่ะ
เอา มันร้อนไหมอะเครื่อง
พลอยเดี๋ยว พี่อ้อมเลิกงานก่อนนะ พี่อ้อมเลิกงานก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาใหม่นะจ๊ะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาใหม่นะจ๊ะ bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อนเร็วพลอย
เออ
พลอย bye bye ก่อน
เย็นนะ
พี่อ้อมกลับก่อนนะคะ
มาหน่อย
bye
ครับเอาเร็ว
ครับ
สวัสดีครับสวยๆครับสวยๆเร็วสวยๆทำดี เออทำดี
ค่ะ บ๊ายบายแม่แม่ FC ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอ้อมขอตัวเลิกงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แอะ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 